เอ ไอ จะเหลารีวิว Acer Swift Go สิบสี่ OLED สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเอ็ด โน้ตบุ๊กไซส์กลางที่ฉลาดกว่าที่คิด
โดย Sanook High Tech.
แปด มิถุนายน
sixty-seven.
Acer Swift Go สิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดได้เปิดตัวแล้ว โดยดีไซน์ของเครื่องไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าอัปเกรดสเปคของเครื่องที่รองรับกับ เอ ไอ จัดหนักพอสมควรรอบนี้มันโดดเด่นไหม Sanook High Tech จะมารีวิวให้คุณได้ดูกันครับ สเปค
Acer Swift Go fourteen OLED, S F G fourteen seventy-three seventy-one Z Y.
มิติตัวเครื่อง สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า x ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า x หนึ่งจุดสี่เก้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม
Kumpalung Intel Core Ultra seven one fifty-five H, Intel E V O Edition. Graphicat Intel Arc Graphics. RAM sixteen gigabytes L P D D R five X.
เพิ่มไม่ได้ พื้นที่ความจำ ห้าร้อยสิบสอง จี บี เอ็ม สอง NVMe สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า พี ซี ไอ สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน สี่จุดศูนย์ เอส เอส ดี เพิ่มความจำได้ ต้องถอดเปลี่ยน
การเชื่อมต่อไร้สาย Killer Wi-Fi seven, eight oh two point eleven B, Dual Band, plus Bluetooth version five point three, Pot two X U S B Type-C ports, supporting Thunderbolt four slash U S B four forty gigabits per second slash U S B charging five V, three A slash D C N port twenty V, one hundred watts.
สอง เอ็กซ์ ยู เอส บี สามจุดสอง รุ่น หนึ่ง Type A มี หนึ่ง ช่องพร้อมฟีเจอร์จ่ายไฟ
one X H D M I two point one, one X three point five millimeter combo audio jack, micro S D card reader.
หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่ นิ้วความละเอียด สองจุดแปด เค
twenty-eight eighty by eighteen hundred, D C I P three, one hundred percent, Acer Cine Crystal, sixteen ten, high brightness, four hundred nits.
กล้อง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี พร้อมม่านเปิดปิด ลำโพงลำโพง สอง จุดรองรับ ดี ที เอส สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน
X. Ultra Audio and Acer True Harmony Technology. Microphone เป็นแบบ Array Microphone.
สอง จุด
Keyboard Keyboard to slash n forward slash forward slash backlit chiclet keyboard plus.
ระบบสแกนลายนิ้วมือ ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด แบตเตอรี่ สาม เซลล์ขนาด หกสิบห้า ดับเบิลยู เอช
Adapter A C adapter.
กำลังสูงสุด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู แบบ ยู เอส บี ซี สีสัน
Pure Silver.
ดีไซน์ของ
Acer Swift Go fourteen. Remton Acer Swift Go fourteen.
จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่โลโก้คำว่า Acer อยู่ด้านบนและสีเป็นแบบเงิน Pure Silver ที่สวยงามบอดี้ทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทาน ด้านล่างมีพัดลมคู่พร้อมกับลำโพงที่ติดด้าน และมีแผ่นยางรองตัวเครื่อง ด้านข้างมาพร้อมกับช่องเสียบครบทั้ง
U S B C.
รองรับ Thunderbolt สี่ เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี เอ ที่สามารถสามารถเสียบชาร์จไฟได้ ฝั่งขวาจะมาพร้อมกับ Kensington Lock ยู เอส บี เอ ช่องเสียบหูฟัง microSD Card Reader และมีไฟสถานะของเครื่อง และมีระบบระบายความร้อนหันไปทางด้านหน้า เมื่อเปิดฝาโน้ตบุ๊ก จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่ นิ้วความละเอียด สอง แปด เค ให้มาพร้อมกับในเรื่องรายละเอียดของสีสันที่โดดเด่นเหมือนกันและมี refresh rate เก้าสิบ สูงเหมือนกันส่วนเสียงถือว่าดังกำลังดีครับ นอกจากนี้ยังมีเว็บแคมที่สามารถเลื่อนเปิดปิดได้
ส่วนแผงคีย์บอร์ด
ที่มีไฟเรืองแสงด้วยกัน และมีปุ่มที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมช่วยให้กดได้แม่นยำ นอกจากนี้ Touchpad
จะมีมัลติมีเดีย
หากคุณได้เข้าเว็บไซต์หรือโปรแกรมดูหนังจะขึ้นมาเพื่อให้ปรับระดับเสียง เลื่อนไปมา ปรับให้หน้าจอเต็มหรือปุ่มปิดเสียงเป็นต้นแถมติดตั้งระบบความปลอดภัยด้วยการสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power น้ำหนัก การจับถือ ด้วยน้ำหนักตัวเครื่องจะมีขนาด สิบสี่ นิ้ว และด้วยน้ำหนักที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมถือว่าเบา และพกพาได้ง่ายมากด้วยเช่นเดียวกัน และความที่ตัวเครื่องไม่ได้บางมากทำให้จับถือได้ง่าย ประสิทธิภาพการเชื่อมต่อ เมื่อเห็นขุมพลังของรุ่นนี้ จะมาพร้อมขุมพลัง Intel Core Ultra คะแนนอาจจะไม่ได้แรงในกลุ่มของกราฟิกมากนัก แต่เท่าที่เห็นถือว่าน่าพอใจแถมยังมี Intel เอ ไอ Boost ที่ส่งผลดีในหลายด้านเช่น การใช้พลังงานที่ลดลงจากเดิม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ประสิทธิภาพ Generative เอ ไอ
สูงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด เท่า การจัดการพลังงานเมื่อใช้ เอ ไอ มากขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสาม ในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย แบตเตอรี่ระบบชาร์จไฟ เมื่อใช้ขุมพลัง Intel กับขนาดแบตเตอรี่ หกสิบห้า ดับเบิลยู เอช กลับกลายเป็นใช้งานได้ยาวนานสุด เก้า ชั่วโมงได้สบายๆ แต่ถ้าเปิดต่อเนื่องทำได้ แปด ชั่วโมงถือว่าอยู่ได้นานอยู่ ส่วนระบบชาร์จไฟจากที่ทดลองใช้งานพบว่าถ้าไม่ได้ที่ชาร์จกำลัง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู จะขึ้น slow charge หรืออาจจะไม่ชาร์จถ้าเปิดเครื่องอยู่ ฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ Acer Swift Go สิบสี่
Acer Swift Go fourteen.
จะมาพร้อมกับระบบ Windows สิบเอ็ด มาพร้อมระบบ และปุ่ม Copilot ที่จะมีมาให้ในคอมพิวเตอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เป็นต้นไปแต่อนาคตฟีเจอร์จะได้ลูกเล่นที่ครบมากขึ้น ลูกเล่นตัวเครื่องจะมี เอ ไอ ที่มาแบบเต็มที่ได้แก่
Acer Sense.
ช่วยควบคุมรักษาระบบของโน้ตบุ๊ก เช่นแบตเตอรี่เป็นอย่างไร การตรวจสอบการทำงานของเครื่องเช่นความจำหรือ แรม และโหมดการทำงานที่ปรับได้ สาม รูปแบบตามที่ต้องการวิธีการเข้าง่ายมากแค่กดปุ่ม A ทางด้านบน
Acer Purified Voice. ด้วยระบบ Beamforming และ เอ ไอ Noise Reduction.
ทำให้สามารถตัดเสียงรบกวนรอบด้านเพื่อให้เสียงเงียบมากขึ้นกว่าเดิม
Acer Purified View.
ช่วยให้การทำงานด้านกราฟิกทำได้ดีเช่น เอ ไอ ในแอปในเครื่องมีผลทั้งการจัดเฟรมอัตโนมัติ ลดอาการภาพเบลอเหมาะกับการทำงานทอด้านการประชุมและไลฟ์สตรีมมิ่ง
Acer Live Art.
ช่วยแต่งภาพพื้นหลังหรือแก้ไขภาพต่างๆ ทำงานร่วมกับ Windows Photo Viewer สามารถทำได้ตั้งแต่การลบพื้นหลังออกหรือสามารถทำงานกับ GIMP ซึ่งสามารถ generate ภาพเอง สรุปหลังทดลองใช้งาน Acer Swift Go สิบสี่ โอ แอล อี ดี
S F G czternaście myślnik siedemdziesiąt trzy myślnik siedemdziesiąt jeden Ż.
มาสักพักหนึ่ง
ต้องบอกว่า Acer Swift Go fourteen OLED.
S F G czternaście myślnik siedemdziesiąt trzy myślnik siedemdziesiąt jeden Ż.
เป็นอีกโน้ตบุ๊กที่ให้คำว่าจิ๋วแต่แจ๋วฟีเจอร์ล้นประสบการณ์ที่จัดหนักมากพอสมควรนี่เป็นอีกรุ่นถ้าใครจะเลือกซื้อ Ultrabook ดีๆ สักตัวรุ่นนี้ถือว่าแนะนำให้เลือกได้อยู่
ราคาของ Acer Swift Go fourteen OLED.
สำหรับรุ่นที่ที่เราได้ทดลองนั่นคือ Acer Swift Go สิบสี่
O L E D S F G czternaście myślnik siedemdziesiąt trzy myślnik siedemdziesiąt jeden Ż.
จะมีราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาเป็นว่ามันแพงกว่าตัวเริ่มต้นพรสมควรแต่สิ่งที่ได้มานั้นถือว่าดูดี และเป็นตัวบนสุดของรุ่นนี้แล้วดังนั้นถ้าคิดว่างบไหวผมว่าน่าสนใจ และ Acer มีประกันตัวเครื่อง สาม ปีด้วยถือว่านานอยู่ครับ จุดเด่น ขนาดเครื่องสะดวกพก วัสดุดีมาก สเปคถือว่าให้มาดีเกินคุ้ม รองรับ เอ ไอ หลากหลาย แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดและชาร์จไฟได้เร็ว ระบบปฏิบัติการใหม่และอัปเกรดได้นาน
คีย์บอร์ดพิมพ์งานสบาย
ข้อสังเกต ไม่รองรับกับที่ชาร์จไฟกำลังต่ำกว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ฟีเจอร์ใหม่ของ Trackpad น่าจะให้ทำอะไรได้มากกว่านี้
ที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท sonook dot com slash hightech.
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ